มันสืบเนื่องจากการที่เรามีคนไข้ที่ปริมาณมากนะครับ แล้วก็ใน ความจุของโรงพยาบาลสนามเนี่ยเรามี 200 คน อันนี้มันไม่ใช่การทำงานแค่โรงพยาบาลสนามอย่างเดียว เรายังรับคนไข้แล้วก็ส่งต่อคนไข้ด้วย ภาระหน้าที่งานเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่าโรงพยาบาลสนามทั่วไป อัตราการทำงานของพยาบาลเนี่ยในรอบรอบนึงเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 8 คน ดังนั้นพยาบาลที่มีคัดกรอง แล้วก็ดำเนินการการส่งต่อคนไข้เนี่ยแค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับ เนื่องจากบุคลากรที่ไม่พอเนี่ย เราก็เล็งเห็นนะครับในสังคมไทยเราแหละมีจิตอาสาสูงอยู่แล้ว ทุกคนเนี่ยก็อยากจะช่วยนะครับ เราก็เลยเสนอ ให้กับผู้ป่วยที่พอที่จะมีแรงนะครับ ผู้ป่วยสีเขียว คนที่มีจิตอาสาและอาการยังไม่มากเนี่ยก็ให้มาช่วยเรานะครับ อันเนี้ยเขาทำอะไรได้บ้างหนึ่งเขาช่วยประเมินคนไข้แทนเรา ช่วยวัดออกซิเจนช่วยวัดความดันช่วยแจกอาหารนะครับ การทำความสะอาด การเก็บขยะ การปูเตียง ใหญ่เนี่ยจะดูในกรณีที่คนไข้เนี่ยอาการไม่หนักนะครับ แน่นอนอาการไม่หนักเขาก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ในนี้เราจะมีคนไข้ที่มีสีแดงด้วย บางทีเข้าห้องน้ำหรือว่าคนแก่เนี่ยที่จะลุกเดินอะไรเงี้ยจะคอยช่วยพยุงช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก่อนที่จะมีจิตอาสาใหม่ ๆขึ้นมาเนี่ยจะเข้าไปคุยก่อนเลยว่า เราไม่มีอะไรให้นะ ไม่มีเงินไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่จะได้กลับไปเนี่ยคือความภูมิใจว่าเราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งของบุคลากรทางการแพทย์ได้นะครับ ก็อยากจะให้มาช่วยกัน ตรงนี้ก็คือทุกคนก็จะมีจิตอาสาที่จะมาเต็มใจที่จะมาช่วยกันอยู่แล้วนะครับ
ได้เป็นหัวหน้าจิตอาสาก็ทำงานตามอย่างที่รุ่นพี่ชุดที่แล้วถ่ายทอดกลับมานะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างคอยดูแลผู้สูงอายุและคนชราที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยจะได้ครับพี่หลักๆก็จะมีแค่พวกนี้แล้วก็ทำความสะอาด ทำหน้าที่อย่างอื่นด้วยครับ
ความรู้สึกของการเป็นอาสาสมัครในครั้งนี้ รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยคนอื่นๆค่ะ ถึงการช่วยเหลือครั้งนี้จะไม่มาก แต่ทำด้วยความเต็มใจและยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ